เมนูที่สอง ปลาช่อนเผาอบฟาง ทอดน้ำปลา โอ้โหยกนิ้วโป้งเลย สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ร้านอะไรนะครับ
ปลาเผาริมโค
ร้านปลาเผาริมคลองอยู่ที่สุพรรณบุรี มาตามรอย หม่อมถนัดแดกนะครับ ก็สั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยว รออาหารมาตอนนี้พี่เบก็
เสิร์ฟ
เสิร์ฟน้ำไปก่อนนะครับ
เอาน้ำอะไรมั่ง
ร้านอยู่ติดถนน ใหญ่เลยนะ มาสะดวกสบาย
นี่ก็น้ำ แม่น้ำเปล่า ต่อ เอาน้ำอะไร
บรรยากาศร้านก็ ดีอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของร้านนะ ดูเมนูอาหารนะครับเมนูแนะนำก็จะมีพวกปลาช่อนอบฟางกุ้งเผาต้มยำปลาคัง ต้มตำหลุดบัวปลาร้ากุ้งสด เมนูแนะนำนะครับ
หลดบัวจะเหมือนไหลบัวป่ะ
เดี๋ยวเราดูอาหารเป็นยังไง ตอนนี้ก็นั่งรออาหารไปก่อน ระหว่างรออาหารเริ่มหิวกันแล้ว กินขนมรองท้องกันก่อนครับ เมนูแรกมาแล้ว ตำหลดบัวกุ้งสดนะ น่ากินไหม
อืม ดูเกล็ดมันเยอะเลย
เมนูที่สอง
กินหมดไหมเนี่ย
ปลาช่อนเผาอบฟาง
นี่มีไข่ด้วย
นะ
ไข่
มีไข่ด้วย
เนี่ยดูสิ ใช่ไหมใช่ไข่ป่ะ
โอ้มีไข่ด้วย
บัว
มาเสิร์ฟจะเสิร์ฟคู่กับ
นี่
มะเขือยาว
อืม
ย่างนะครับ
มะเขือเผา
ว่ะ
อือหือ
เดี๋ยวตกนี้
ก็ เหลือแต่รากของมัน
ครับ
วาง
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เมนูที่สาม เป็นต้มแซ่บ
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน แล้วก็
หมู
หมูกรอบทอด
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อีกหนึ่งอย่างนะครับ
หวานเนี่ย หอม หอมปลา
ไปไหน
ข้าวนะ
ลองชิมเมนูแรก ดูปลาช่อนเผา น้ำจิ้มจะมีสองรสมีจิ้มซีฟู้ดกับเป็นแมงดานะ
แมงดา แม่เอาผสมกันเลย กินกับมะเขือนะ แมงดาผสมกับน้ำจิ้มแมงดา ผสมกับซีฟู้ด
ทานคู่กับมะเขือยาวย่างเผา
เออค่ะ นะ อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหมฮะ
น้ำจิ้มแมงดาอร่อย
เดี๋ยวน้องบันชิมเมนู
ตำหมึก
รสบัว กุ้งสด
อืม
เป็นไงครับรสชาติ โอ้โหกุ้งสด
อร่อยครับ อ่ะทีนี้พี่เบชิม
ชิม
อันต่อไปเดี๋ยวพี่เบย์จะชิม
หมู
หมู
สาม
หมูสามชั้น ทอดน้ำปลา
ดูกล้องนู้น
เลยนะครับ เป็นไงครับ
อืม
คู่กับข้าวสวยร้อนๆ
อันนี้ชิมต้มแซ่บนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ร่าง
เดี๋ยวให้อาบิ๊กนะครับอาบิ๊กจะ ชิมเมนูที่สี่จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน โอ้ โอ้โหยกนิ้วโป้งเลยแสดงว่าอร่อย
แซ่บเนาะ แซ่บ
เดี๋ยวเราทานข้าวเลยนะครับ
ขาดลาบใช่ไหม
เหลือแต่ลาบยังไม่มา
ลาบ
เดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูกำลังจะมา ลาบ แต่ไม่ใช่เป็นลาบอีสานเป็นลาบ สูตรของทางร้าน
สูตรทางร้าน
ตามที่หม่อมถนัดแดกมาบอกว่า รสชาติดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู
อืม
เอางี้เลยครับ
อร่อยมากเลย นี่เขาเผาปลาตรงนี้
อืม
นี่เหรอพอเนี้ยนี่ยอดมันยอดเลย สวยนะ นี่เหรอ
อันนี้ออก
นี่อันนี้เป็นเมนูที่5
มันไม่มีปลาร้าเนาะ
หวานเกินเนาะ
มันไม่มี
เหมือนไม่ใส่
เป็นลาบ
ปลาร้า
ปลาร้าเออ
มันเป็นเหมือนคนไทย
สูตร ของทางร้าน
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวมาชิมดูนะครับ
ไม่ได้ใส่ปลาร้า
นี่
อืม เป็นไงครับ
อร่อยครับแปลกๆดี มันเป็นแนวแบบ ไม่เชิงลาบอีสาน จะออกเปรี้ยวหอมๆเครื่อง สมุนไพร อร่อยครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว กับข้าว ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ